น้ำมันจะหมดแล้วจ้า เดี๋ยววันนี้จะพาเพื่อนๆไปเติมน้ำมันรถกันนะคะ เป็นเด็กปั๊มก็ได้นะจ๊ะ น้ำมันจะหมดแล้วจ้า เดี๋ยววันนี้จะพาเพื่อนๆไปเติมน้ำมันรถกันนะคะ เรามาดูกันว่า เติมน้ำมันรถในประเทศอเมริกาเขาเติมกันยังไงจ้ะ ปั๊มน้ำมันอยู่ข้างหน้าแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเลี้ยวเข้าไปเติมน้ำมันกันค่ะ ปั๊มน้ำมันนี้นะคะ จะเป็นปั๊มน้ำมันแบบที่เราจะต้องเติมเองนะเพื่อนๆ แต่ว่าสำหรับบางที่ก็จะมีแบบที่มีพนักงานเติมให้นะคะ เขาก็จะมีป้ายเขียนไว้ว่าจะ self หรือว่าจะ full นะคะ ถ้า self ก็คือทำด้วยตัวเองค่ะ แต่ถ้า full ก็คือเป็นบริการที่จะมีคนทำให้นั่นเองค่ะ เดี๋ยวจะเลี้ยวเข้าไปเติมกันแล้วนะจ๊ะ เราก็จะหัน ตรงที่มันเป็นถังน้ำมันของรถเนาะ เข้าไปในฝั่งที่เราจะเติมนะจ๊ะ อย่าลืมเปิดถังน้ำมันก่อนนะคะ เดี๋ยวลงจากรถไปแล้ว เดี๋ยวมันจะเปิดไม่ได้นะจ๊ะ ถ้าสมมติว่าเพื่อนๆจะ จ่ายด้วยเงินสดนะคะ เพื่อนๆจะต้องเดินไปที่ตัวร้านค้าข้างในนะ ก็คือเอาเงินสดไปบอกเขาว่าเราจะเติมน้ำมันเท่าไหร่ แล้วก็บอกหมายเลขของปั๊มด้วย อย่างเช่นปั๊มที่เอกจะเติมเนี่ยนะคะ หมายเลข1 เราก็จะเดินไปบอกเขาว่าปั๊มหมายเลข1เติมกี่บาทนะคะ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆใช้บัตรเครดิตนะ เพื่อนๆก็สามารถที่จะ มาทำกับเครื่องนี้ได้เลยนะคะ เสร็จแล้วนะ เดี๋ยวเรามาเปิดฝาถังน้ำมันกันก่อนนะจ๊ะ แล้วก็ หยิบอีกตัวนี้มา เติมนะฮะ แต่ว่าเราจะต้องมาเลือกก่อนว่าเราจะเติมอะไรนะ เสร็จแล้วก็ กดเติมได้เลยจ้า ถ้าเราอยากให้มันค้างไว้นะเพื่อนๆ เราก็เอาตรงนี้นะ ค้ำไว้อย่างนี้นะจ๊ะ อย่างนี้ มันก็จะเติมของมันไปเองเรื่อยๆนะ จนกว่ามันจะเต็มถังนะคะ วันนี้ราคาน้ำมันอยู่ที่แกลลอนละ 3.15 นะคะ ก็ประมาณแกลลอนละ100อะค่ะ เราก็จะเติมไปเรื่อยๆนะ เป็นเด็กปั๊มก็ได้นะจ๊ะ ในการที่เราปล่อยเติมทิ้งไว้อย่างนี้นะคะ มันจะมีแบบตัวป้องกันนะเพื่อนๆ ก็คือถ้าสมมติว่าเต็มถังเมื่อไหร่อะค่ะ ระบบมันก็จะตัดไปเอง คือเราไม่ต้องกลัวว่าน้ำมันมันจะล้นออกมานะคะ แต่ว่าเราก็หมั่นดูด้วยแหละว่ามันเติมไปกี่บาทแล้วค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็เอากลับไปวางไว้ที่เดิม นี่ ระบบเขาก็จะปริ้น ใบเสร็จออกมาให้เราค่ะ วันนี้เราเติมไปทั้งหมด 26 ดอลลาร์ 94 เซนต์นะคะ และลืมไม่ได้เลย ห้ามลืมปิดฝาถังน้ำมันนะจ๊ะ เราก็จะหมุน ฝาถังน้ำมันเนี่ยนะไปเรื่อยๆจนได้ยินเสียงกริ๊ก นี่กริ๊กแล้วคือแน่นแล้ว แล้วก็ปิดนะจ๊ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ เสร็จแล้วค่ะคุณลูกค้ากลับบ้านได้ค่ะมันด้วยตัวเองเสร็จแล้วนะคะ สิ่งที่เพื่อนๆจะลืมไม่ได้เลยก็คือ ล้างมือทำความสะอาดค่ะ เพราะว่าเราไม่รู้นะคะว่า ใครมาจับ ไอตัวที่เติมน้ำมันบ้างนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องป้องกันตัวเองด้วยนะทุกคน และนี่ก็คือวิธีการเติมน้ำมันของ คนที่อาศัยอยู่ต่างประเทศค่ะ ก็คือเราต้องทำอะไรด้วยตัวเองค่ะ อาจจะมีบางปั๊มนะที่เขาเติมให้เรา แต่ว่าค่าน้ำมันมันก็จะแพงขึ้นนะทุกคน คือ มันก็เหมือนกับเขาบวกค่าบริการลงไปในค่าน้ำมันด้วยค่ะ ดังนั้นอะไรที่เราทำเองได้เราก็จะทำเองนะคะ แล้วก็ เพื่อนๆลองคิดดูนะว่าในเวลาหน้าหนาวอะค่ะ อากาศเย็นๆแล้วก็ มันจะมีไฟฟ้าสถิตนะคะ เวลาที่เราจับโลหะหรือจับอะไรเงี้ย มันก็จะช็อตตัวเราอะค่ะ แล้วยิ่งสำคัญไปกว่านั้นนะคะ ถ้าสมมติว่าไอ้โลหะนั้นนะคะ มันมาช็อตกับรถ มันสามารถทำให้เกิดประกายไฟได้ เพราะฉะนั้น ถ้าอยู่ในหน้าหนาวนะคะ ก่อนที่เพื่อนๆจะเติมน้ำมันนะคะ เพื่อนๆจะต้องเอามือของตัวเองอะไปรับไฟฟ้าสถิตในตัวรถก่อน ก็คือให้ตัวเองเจ็บก่อน มันก็จะแป๊บๆนิดนึงนะ เอามือนะคะ เอามือไปจับรถ ให้รถอะไฟฟ้าสถิตในตัวรถอะค่ะ ให้มันช็อตเรานิดนึง ให้รถหมดไฟฟ้าสถิต เสร็จปุ๊บ เราถึงไปเติมน้ำมัน เอาตัวที่เติมน้ำมันนะคะ มาเติมในรถ เพราะว่าถ้าสมมติว่าในตัวรถยังมีไฟฟ้าสถิต และในตัวที่เติมน้ำมันยังมีไฟฟ้าสถิตอยู่ เกิดมันช็อตกัน มันจะเกิดการลุกไหม้ แล้วมันจะทำให้มันไหม้รถเราได้อะค่ะ เพราะฉะนั้นนี่คือทริคอีกอย่างหนึ่งสำหรับคนที่อาศัยอยู่ในต่างประเทศนะคะ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคลิปนี้จะทำให้เพื่อนๆได้เห็นแล้วก็ได้เรียนรู้วิธีการใช้ชีวิตอยู่ในต่างประเทศอีกหนึ่งอย่างนะคะ ฝากกดไลค์แล้วก็ Subscribe ให้เอด้วยนะคะ ขอบคุณทุกๆคนมากเลยค่ะ ที่อยู่เป็นกำลังใจให้กันนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้บ๊ายบายนะคะ